ทันไฟลุกไหม มาไม่ได้
อ๋อขึ้นมาจากตรงนั้นเหรอ ตอนแรกเราได้กลิ่นหรือว่ามันเป็นควันขึ้นมา
แต่กลิ่น
อ๋อได้
ได้โมเบ็ด
อ๋อ ตอนที่ว่าไฟมีควันนี้เราจอดอยู่เหรอ
จอดอยู่รถติดอยู่นี่รถจอดอยู่
อ๋อ
รถจอดมากันแล้วมันเหนียวยาน
แล้วเราถูกอะไรมาเนี่ย
แอกับแอ
เครื่องแอร์เหรอ เครื่องแอร์ครับมาเลย
ข้ามมาเลย
ถูกมาจากไหนครับ
จาก ไอ้บางนา
บางนา
รถเพื่อนเราไม่ใช่รถเอง
อ๋อ
ช่วยกันนี่ สวยมาจากก็นานเอาเธอไปได้
มูลค่าท้องประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
ผมเป็นลูก
ไฟเริ่มลุกจากตรงไหนคะลุง
ก็เริ่มจากหน้ากระจัง
มันเป็นควันขึ้นมาเหรอ
เออมันขึ้นมีควันก่อน
ถึงเราตอนเราแก้ไขมันอยู่
คอยเล่น เอาน้ำรถเลย
เอาน้ำรถ
ตรงกลางขวด
แต่ว่ามันไม่อยู่ เลยวิ่งลงมาเลย
ลงมาต้นหัวมอ
หัวมอแบตเตอรี่เหรอ
มันดึงกันเลยหัวมอ
คือลุงบางคนลุงคิดว่ามันเป็น ไฟขึ้นมาได้ถูก
ไฟแต่ว่า เราว่าวิ่งแอร์ดับหมดเลย
อ๋อ
แอร์ดับหมดครับที่คนเป็นมือแบบลงจากรถ ดับเครื่องได้ลงจากรถ ที่เล่นคนขึ้นเลยตา น้ำที่อยู่มันจะอยู่ตรงนี้มันก็เลย
นี่มาจากบางนาอะไรบ้านนู้นเลย
ไม่ครับไม่ใช่รถผมมาจากที่ของลุงเลยไงนี่รถเพื่อนนี่
กลับมาจากถึงลุง
ซึ่งเพื่อนนั้นไปปัดบอล ชาติ
อ๋อครับแทน
ครับแต่นายก็
ลุงไล่ไปทุกที่ไหนนี่ครับ
ต้องมาเลย
ไม่ได้มาเลยเหรอ
มากัน
คิดยาวไว้
จับเร็ว จับเร็ว